สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพามาเที่ยววัดมหาธาตุนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ ทุกท่าน มาชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกท่านจ๋า มาชมบรรยากาศกันค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านจ๋า ให้ภาพบรรยายนะคะ พี่เล็กก็จะพาชมเนาะ เราว่าเราเล่าประวัติไม่เป็นนะคะ ชมบรรยากาศเอานะคะทุกท่านจ๋า มาเที่ยวชมนะคะ วัดมหาธาตุนะคะ อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อนเนาะ <laughs> ชมบรรยากาศนะคะทุกท่าน ชมบรรยากาศ โอ้ยเย็นสบายนะคะ ทุกท่านวันตอนนี้ไม่ร้อนนะคะ วิธีไปวัด วัดชัยวัฒนาราม อุ้ยตอนนั้นร้อนนะคะทุกท่าน ตอนนี้ไม่ร้อนเลย บรรยากาศสวยงามนะคะ ลูกขอ ขอถ่ายคลิปนะคะ เห็นงูไหมคะทุกท่าน ลูกขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ให้ชมภาพบรรยากาศนะคะ ทุกท่านจ้า พี่เล็กพาชมนะคะ มาเที่ยวกับพี่เล็กนะคะ ทุกท่าน ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านจ้า เราพูดไม่เก่งนะคะ พี่เล็กพูดไม่เก่งนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่าน สวยงามนะ แดดออกแล้ว แดดออกแล้วนะคะ ทุกท่าน ประวัติศาสตร์ ให้ภาพบรรยายเอานะคะ คนเยอะนะคะ คนเยอะ หลบหน่อย หลบคนหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกท่าน พระอุโบสถ พระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของปรางในแนวเดียวกัน เดี๋ยวพี่เล็กพาขึ้นมาข้างบนนะคะทุกท่าน พาขึ้นมาข้างบน อืม สมัยก่อนนะคะทุกท่าน เป็นแบบนี้เองนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะวันนี้เนาะ ชมบรรยากาศนะคะ พี่เล็กให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่านจ๋า ชม มีเสียงเครื่องบินด้วย ให้ภาพบรรยายนะคะ วันนี้พี่เล็กก็จะพาเที่ยววัดนะคะ พามาชมวัดเนาะ วัดมหาธาตุนะคะ วัดมหาธาตุอยุธยา หลบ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 ผู้บ่าวหน่อย หลบผู้บ่าวหน่อย ผู้บ่าวเดินก้มหน้า ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้า พี่เล็กให้ภาพบรรยายนะคะ ให้ภาพบรรยายค่ะ ห้ามขึ้นอ๋อห้ามขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ขึ้นนะคะทุกท่าน สวยงามไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้พี่เล็กด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ